ล่าสุดนะครับคมชัดลึกอวอร์ดได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงศิลปินทั้ง สาม ท่านนี้นะครับที่อ่ะแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยได้เสนอชื่อเข้าไปเนาะทั้งหมดอ่ะตอนแรกมี
ค่ะ
ห้า ท่านใช่ไหม
ค่ะในสาขา
อ่ะฮะในสาขาลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมนะครับ
ค่ะ
ก็ชื่อที่ถูกเสนอเข้าไป top ห้านะครับก็คือห้า
ค่ะ
คนเนี่ยโดยไม่เรียงลำดับนะ
ค่ะ ไม่เรียงลำดับ
ห้าคนก็จะมีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ค่ะ
มีน้องคอปเตอร์ณัฐกรวงศิลป์ศิลปินภูไทยนะครับแล้วก็มีน้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหกมีน้องยูริโตเกียวมิวสิกนะครับแล้วก็มีน้องเต้าหยองยุคเดชระเบียบวาทศิลป์ครับอ่าก็คือทั้งห้าท่านเนี่ยถูกเสนอชื่อเข้าไปมากที่สุดเขาก็เลยมาเป็น
ค่ะ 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 ค่ะ
top ห้าเลยนะ
ค่ะ
แล้วทีนี้หลังจากนั้นนะครับที่คมชัดลึกได้ประกาศตรงนี้แฟนคลับ เอฟ ซี ในกลุ่มบ้านฮักต่างๆของศิลปินทั้งห้าท่านก็ได้มีการเคลื่อนไหวก็มีการเชิญชวนกันเข้าไปเสนอรายชื่อของน้องๆนะครับมีการกดไลค์กดแชร์ออกไปเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วล่าสุดมาพี่น้องครับล่าสุดจากห้าท่านเอ๊ะหรืออาจจะเขาจะคัดเหลือสามแล้วไหมหรืออะไรยังไงเพราะเขามาเคลื่อนไหวถึงศิลปินทั้งสามท่านนี้
อ่า หรือว่าจะไล่ไล่ไปทีละคนแต่ละวันหรือยังไงเอ๊ะอ่ะ
อ่า อือฮึ อืมอ่ะ มาดูก่อนล่าสุดนะครับจากเพจ
คนแรกในสาขานี้
ครับล่าสุดนะครับจากเพจคมชัดลึกอวอร์ดนะ
ค่ะ ค่ะ
คนแรกที่เขาได้เสนอเข้าอ่าได้โพสต์ถึง
ค่ะ
ก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแต่ว่าเราแอบแปลกแปลกใจนิดนึงว่าเขาใส่ชื่อเพลงมาด้วยพร้อมกับยอดวิว
สาวน้อยมหัศจรรย์
เพลงของปีนี้พร้อมกับยอดวิวหรือว่า
สาวสำน้อย
หรือว่านี่จะเป็นสาขาใหม่ไหม
อ๋อ
ก็คือเป็นเพลงมาแรงเพลงดังเพลงฮิตอะไรอย่างเงี้ย
เพลง ค่ะคือ
เพราะที่เขาเปิดก่อนหน้านี้
อ่ะแล้วทั้งสามคนนี้ก็เสนอยอดเพลงเหมือนกันใช่ไหม
อ่าฮะ อืมถูกเสนอเข้าไปมากที่สุดเหมือนกันอ่ะ
อ่า เอ๊ะ
อ่ะขอมาขอถึงโพสต์แรกก่อนนะครับก็คือเป็นโพสต์นี้นะครับอ่ะสาวซีอ่านซิ
อ่า ค่ะ ส่องแฟชั่นชุดน่ารักของน้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพร้อมกับ
อืม ครับ
เอ็ม วี เพลงใหม่ที่ตอนนี้ยอดวิวทะลุหนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพันค่ะตอนนี้สองล้านตอนที่เขาอัปเดตนี่คือหนึ่งวันที่แล้วนะคะ
ตอนนี้สองล้านกว่า ครับ ครับผม
สาวน้อยมหัศจรรย์ของวงการหมอลำตัวจริงสาวสำน้อยคอยฮักอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงพร้อมกับปักลิงก์เพลงให้ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณภาพสวยๆจากเพจอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเพจจริงเพจเดียวนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดค่ะ
อื ม อือฮึ ครับ ครับก็มีภาพของน้องอิงสวยๆเลยนะแต่เราชอบคำนี้นะ
โอ้น่ารัก จะชอบ
ที่บอกว่าสาวน้อยมหัศจรรย์
ของวงการหมอลำ
ของวงการหมอลำตัวจริง
ตัวจริง
อ่าย้ำว่าตัวจริงด้วยนะอ่ะต่อมาใคร
ค่ะ
ต่อมาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูมาดูยอดกดไลค์ก่อน
ค่ะ
แล้วก็ภายใต้โพสต์นี้นะครับที่โพสต์ถึงน้องอุ๋งอิ๋งนะมียอดกดไลค์นะครับมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ครั้ง
ค่ะ
แล้วก็มียอดแชร์ออกไปมากกว่าสามร้อยสี่สิบแปดครั้งมีคอมเมนต์
ห้าสิบเก้าแล้วเหรอ
อ่ะมีคอมเมนต์นะครับสามร้อยห้าสิบเก้าคอมเมนต์อ่าฮะ
อ๋อค่ะ โอ้ก็เยอะนะ
ต่อมาเป็นน้องยูรินะครับเป็นโพสต์นี้นะครับ
ใช่ ก็ภายในหนึ่งวันเช่นกันนะคะอ่าโพสต์นี้บอกว่าหนุ่มน้อยหน้ามนยูริโตเกียวมิวสิกกับยอดวิว
อ่า ครับผม
เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่ครั้งนะคะ
อือฮึ ครับ
ที่อัปเดตหนึ่งวันที่แล้วนะ
ครับผม
แฟนแนวไดยูริโตเกียวมิวสิก
อือฮึ ครับ
อ่าแล้วก็ปักลิงก์เพลงมาให้ด้วย
อืม
ซึ่งเพลงนี้ก็ติดมือแรงเหมือนกันเนาะค่ะ
ครับผมเป็นเพลงของทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับอ่าแล้วก็ภายใต้ยอดกดไลค์นะครับโพสต์ของน้องยูริ
โอ้โห ยอด ค่ะ
สามพันสี่ร้อย พี่น้องครับ
ความคิดเห็น
ยอดกดไลค์สามพันสี่ร้อย ความคิดเห็น หนึ่งพัน
ค่ะ
กดแชร์ออกไปมากกว่า สามร้อยหกสิบเจ็ด ครั้ง
โอ้
โอ้
ค่ะ แล้วแล้วแล้วอีกคน
อือฮึ ล่าสุดอีกหนึ่งคนนะครับก็คือน้อง
ค่ะ
คอปเตอร์ณัฐกรวงศิลป์ศิลปินภูไทยนะครับ
อ่า
อ่าเป็นโพสต์นี้นะครับอ่า
ก็ในโพสต์นะคะบอกว่าน้องคอปเตอร์ณัฐกรวงศิลป์ศิลปินภูไทย
อือฮึ ครับ
สังกัดค่ายคุณพ่อวีรพงษ์วงศิลป์กับเพลงที่มียอดวิว สี่แสนหกหมื่นห้าพันสามร้อยสิบเจ็ด ครั้งนะคะซึ่งหนึ่งวันที่แล้วนะอัปเดตแต่ตอนนี้ยอดวิวก็ไหลเรื่อยๆนะคะ
ครับผม ครับ อือฮึ
แบกฝันเด็กบ้านไกลคอปเตอร์วงศิลป์พร้อมกับลิงก์เพลงค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็รูปน่ารักจากเพจคอปเตอร์วงศิลป์ศิลปินภูไทยแฟนเพจเพจจริงอ่าแล้วก็มี
แฟนเพจเพจจริง อือฮึ ก็มียอดกดไลค์นะครับของน้องคอปเตอร์นะโพสต์นี้นะอยู่ที่หนึ่งพันหนึ่งร้อย
ค่ะ
ครั้งมีคอมเมนต์มากกว่า ห้าร้อยสามสิบเจ็ด คอมเมนต์แล้วก็มียอดกดแชร์ออกไปมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ครั้งนะครับนะตอนที่เราอ่านเนาะ
ค่ะค่ะ
อ่า
แล้วก็ทั้งสามคนนี้ก็ top สามนะในในในสาขาลูกทุ่งหมอลำยอดนิยม
อือฮึ ครับ อืม ครับ
หมอลำซอฟต์พาวเวอร์รุ่นเด็กอ่าซึ่งอาจจะเป็น top สามหรือว่าอาจจะเป็นสาขาใหม่อีกก็ไม่แน่ใจอ่ะ
น่ะเราเราเราแอบตั้งข้อสงสัยกันนิดนึงเนี่ยตรงนี้ว่าหรือว่าที่เขาโพสต์มาเนี่ยเขาจะให้เสนอชื่อเข้าไปในสาอีกสาขาหนึ่งที่เป็นเรื่องของเพลงไหมเพราะเขาเอาชื่อเพลงมาด้วยไงเอายอดวิวเพลงไง
อ่า เพลง เขาใช้คำเขาใช้ในสาขาว่าปีนี้ด้วยนะอ่า
อ่าฮะ อืม ในในเพลงตรงนั้นอ่ะเนาะ
ใช่ค่ะในโพสต์ที่ให้เสนอเพลงอ่าแล้วก็เป็นเพลงปีนี้อ่า
อืม แต่พูดถึงว่าถ้าจะเลือกว่าสามท่านน่ะเป็น top สามไหมในการที่ถูกเสนอชื่อเข้าไปชิงมากที่สุดในในสาขาลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมอ่ะ
ก็มีส่วน ค่ะ
เราคิดว่าก็อันนี้ก็มีส่วนเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าภายใต้โพสต์ที่เขาโพสต์โพสต์เนี้ยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับที่มีศิลปินทั้งห้าท่านเนี้นะที่บอกว่าศิลปินหมอลำซอฟต์พาวเวอร์ในวัฒนธรรมของไทยวงการหมอลำวงการดาวรุ่งหมอลำปีนี้มาแรงกันทุกท่านเลยแอดมินหนักใจมากนี่แค่บางส่วนนะส่วนวงการลูกทุ่งก็ไม่แพ้กันเหมือนกันนี่ก็คือเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
วันนี้แอดเปิดเสนอรายชื่อแค่น้ำจิ้มก่อนเนาะนี่ประมาณนี้นะครับพอมาดูนะทั้งห้าท่านนะอย่างน้องอายนี้นะครับก็มียอดกดไลค์
อืม ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย
ค่ะ
ครั้ง อย่างน้องคอปเตอร์นะครับ มียอดกดไลค์ก็คือ สองพันเจ็ดร้อย ครั้ง
ค่ะ
แล้วก็น้องยูรินะครับ มียอดกดไลค์ หนึ่งหมื่น กับอีก สี่ร้อย ครั้งนะครับ
ค่ะ
น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับ มียอดกดไลค์ก็คือ หนึ่งหมื่น กับอีก เก้าร้อย ครั้ง
ค่ะ
ห่างกันแค่ ห้าร้อย เอง
อ่า
อ่าแล้วก็มีน้องเต้าหยองนะครับ
ค่ะ
น้องเต้าหยองก็คือ หนึ่งพัน ครั้งครับ อืม
อืมอ่ะ
นี่แหละถ้าพูดถึงว่าถ้ามาดูยอดกดไลค์ตรงเนี้ย ยอดกดไลค์ภายใต้รูปเนี้ยนะ
ค่ะ
ก็คือน้องอุ๋งอิงมียอดกดไลค์เยอะที่สุดก็คือหนึ่งพัน
ค่ะ
กับอีก เก้าร้อย เออ หนึ่งหมื่น กับ เก้าร้อย ครั้ง
เพราะว่าการกดเนี่ยมันกดได้แค่ครั้งเดียวคนละครั้งนะคะ
อืม ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าการคอมเมนต์อะคอมเมนต์ได้คนละหลายคอมเมนต์เลย
อือฮึ
ซึ่ง
ครับ
น่าจะวัดกับ
อืม
ความรู้สึกกดไลค์มากกว่านะคะ
ครับเนาะ แล้วก็น้องยูริมียอดกดไลค์ หนึ่งหมื่น กับอีก สี่ร้อย มาเป็นอันดับสอง
อ่า
แล้วก็ตามมาด้วยน้อง
คอปเตอร์
คอปเตอร์ก็คือ สองพันเจ็ดร้อย
ค่ะ
ครั้งมาเป็นอันดับสาม
อ่า
แล้วก็น้องอาอาย อันดับสี่
แล้วก็
อันดับห้าก็คือน้องเต้าหยอง
ค่ะ
อ่า หรือตรงนี้ไหม
ก็เรียกได้ว่าโอ้ศิลปินรุ่นเด็กนะคะ
อืม
กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์
ครับ
แล้วก็กลายเป็นกระแสฮือฮามากเลยในคมชัดลึกอวอร์ดนะตอนนี้คือเสนอชื่อเข้าไปกันเยอะมาก
อือฮึ ครับ
นะคะ
แล้วก็ยังไม่ได้ปิดให้เสนอรายชื่อนะครับ เอฟ ซีแฟนคลับของศิลปินแต่ละท่านก็ยังสามารถเข้าไปเสนอรายชื่อได้เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
เข้าไปกดไลค์กดแชร์รูปของน้องได้ด้วยเนาะ
ค่ะ อืม
อ่า เพื่อให้มียอดไลค์ขึ้นเยอะๆนะครับ
ยังมีเวลา
ยังมีเวลากันอีกเยอะเลยนะ
ค่ะ
ยัง
ค่ะ
เรายังไม่รู้ด้วยว่าเขาจะประกาศผลวันไหน จะสรุปผลวันไหนอะไรยังไง
หรือจะเปิดโหวตอะไรแบบไหนเพิ่มขึ้นมาอีก
อืม
เพราะว่าตอนนี้เป็นการเสนอชื่อเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มก่อน
และ อ่าฮะ ครับ แล้วจะมีสาขาอะไรเพิ่มอีก
อ่า
ก็ต้องมารอดูกัน
อ่า ค่ะ
อืม อ่ะ
เราติดตามกันได้เลยนะคะกับคมชัดลึกอวอร์ดค่ะ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราสองคนไว้ด้วยนะคะ
ครับ
เราก็จะออกมาอัปเดตเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการโหวตด้วย เพราะแฟนคลับ เอฟ ซี หลายท่านก็ทักถามเข้ามาทั้งคอมเมนต์เข้ามาว่าเริ่มโหวตหรือยังโหวตยังไงอ่ะเดี๋ยวเมื่อทราบว่าโหวตยังไงจะมาแจ้งแฟนคลับอีกทีละกันนะคะ
ครับ ครับผม สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ